สมมติเรามีปัญหาสักหนึ่งเรื่องใช่ไหมครับหลวงตา เราต้องนึกถึงหลวงปู่ก่อนแล้วถึงนึกถึงปัญหาเงี้ยนะ
ใช่ ถูก
หรือคุยกับหลวงปู่เลยว่าตอนนี้หนูมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้
แล้วแต่ จะเอาตอนสวดมนต์ก็ได้
ครับ
ตอนอยู่กับท่านก็ได้ อยู่กับภาพท่านก็ได้อยู่กับพระก็ได้
อืม
สวดมนต์ไปพิจารณาไป
ครับ
จะเอาไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้เรื่องเรา เรื่องเราของเราอ่ะ
อืม เราสามารถนึกถึงปัญหาตอนสวดมนต์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ พิจารณาก็ได้คุยกับท่านก็ได้
มันไม่เป็นการคิด
มีหลายคนเขาก็ทำอยู่แล้ว
ฮะ
บางคนเขาก็สวด บางคนเขาก็แผ่ไปทำธุรกิจเรื่องงานเรื่องอะไรก็เกี่ยวข้องกับเขาอะ
อื ม
บางคนเขาก็ถามธรรมะถามอะไรพวกนี้
เพราะเขาคิดว่าการที่เรา
บางคนเขาก็แผ่
อ๋อฮะ
แล้วแต่
คิดว่าการที่เราสวดมนต์แล้วเราคิดถึงเรื่องอื่นเนี่ยมันคือการแบบฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นนะตัว
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะแผ่เขาไม่คิดถึงเรื่องราวชีวิตของเขาอ่ะ
ครับ อ๋อ
ที่เขาจะช่วยใครสักคนโน่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวข้องกับเขาอ่ะ
ครับ
คือเอาคลื่นที่มันรวมกันเนี่ย มาเป็นประโยชน์ไง สวดพร้อมกันเนี่ย อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยมันจะเข้าใจ ถ้าทำบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆแล้วก็แผ่บ่อยๆ แล้วมันก็จะเข้าใจอะทีนี้เข้าใจแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ละ เวลาใครนึกถึงเราหรือ มันจะพูดหรือไม่พูดเวลานึกถึงเราเนี่ย เราไปแล้วนะ
อ๋อ ครับ
ภาพมันจะขึ้นแล้ว
อืม
เราก็แผ่ไปแล้วไง
<laughs>
มันมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราไง
ครับ อืม เป็นไปได้ไหมหลวงตาว่า เหมือนมีคนน่ะเช่นว่าสองถึงสามคนน่ะฝันถึงเราในเหตุการณ์เดียวกันและสามคนนั้นน่ะเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นและเขาไม่รู้ว่าเขาฝันเหมือนกันเขาก็มาเล่าให้ฟังเงี้ย
มีเยอะฮะ
อ๋อ
มีมีเยอะ เพราะการ การฝันเนี่ยมันไม่แน่นะทุก
ฮะ อืม
เพราะเรานอนเราไม่รู้หลับเมื่อไหร่
ครับ
แต่ที่ฝันพร้อมกันเนี่ยเรื่องราวเดียวกันเนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกัน
เหตุการณ์เดียวกันสถานที่เดียวกันแล้วไปอยู่ด้วยกันเลยฮะ
ถูก ถูก
อืม
มันมีความเกี่ยวข้องกันในอดีต
ครับ โอ้
มันไม่ใช่อดีตอย่างเดียวเลยบางทีมันไปอนาคตนะ
อนาคตด้วย
เออในอนาคตมันเอ้า เคยฝันไปแล้วเนี่ยเราเคยอยู่อย่างนี้กันนะประมาณนั้นนะ
อ่า
คือปัจจุบันมันย้อนย้อนอดีตแล้วก็ไปอนาคตอยู่แล้ว
ครับ
คือการ วัฏจักรวัฏวนอยู่แล้วไง
อืม
ขออย่างเดียวเรามาหยุดโลก เนี่ยเรามาหยุดโลก อย่าเอาโลกนำมานะ วัตถุพวกวัตถุทั้งหลายพวกคุยกันพวกเนี้ย หยุดหยุดได้ยิ่งดี เพราะ เราก็เล่นมานานแล้วนะ ยิ่งเรื่องคุยทางโลกเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องเก่าเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องเก่า เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องพวกนี้แหละ เราหยุดมาอยู่กับจักรพรรดิ มาอยู่กับหลวงปู่
ครับ
มาอยู่กับพรหมวิหาร มาอยู่กับการพิจารณา มาอยู่กับ เรื่องราว ของเรานี่แหละ
ครับ
เราไม่รู้อะไรเป็นไปได้ยังไงเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เพียงแต่เราขยันหน่อยกันเองอะ ใหม่ๆมันก็จะลำบากหน่อยอะ
ครับ
เพราะเรายังไม่เพลิน ถ้านานเข้าหลายเดือนหลายปีเข้านี่มันเพลินแล้วเนี่ย มันเป็นผู้มีประโยชน์ข่าวยาวไกลนะทุกหลายภพชาตินะ
ครับ
ไม่ใช่ชาติเดียวนะ ไม่ใช่ชาติเดียวนะ แค่มาสวดมนต์นี่ก็ไม่ได้ชาติเดียวนะ ไปไกลนะ
อืม คำว่าขยันนี่หลวงตาว่าเนี่ยมันต้องขยันแบบไหน
ขยันนึก
ขยันนึก
อืมเวลานอนก็นึกนะ
ครับ
เวลากินข้าวเดินไปเดินมาก็นึกนะ นึกสวดมนต์นะนึกแผ่ไหม นึกพิจารณาไหมทำตาหูจมูกลิ้นกายไง ไม่ใช่ขยันคือกูมานั่งเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงนะไม่ใช่
อืม สมมติเราสวดมนต์กันเสร็จแล้วเนี่ยสามทุ่มแล้วเราเดินลงไปข้างล่างระหว่างเดิน
เราก็แผ่ไปดิ
ระหว่างเดินเราก็ต้องอันนี้นะฮะ
ก็แผ่ไป
เดินแผ่
ใช่จะเดินแผ่วิญญาณแถวนี้จำนี้กันอย่าลืมนะ
อ๋อ
วันนี้ไม่ถูกงวดหน้าต้องถูกนะคะอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือใจมันก็ต้องทำต่อไป
ถูก
อืมฮะ
ก็แผ่ไปกับพิจารณาไป
อืม ฮะ โอ้มันก็เหมือนเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำตลอดเลยนะฮะ
ใช่
ทุกอิริยาบถ
ใช่คือจิตเราต้องห่างจากโลกอ่ะ
ฮะ
เพราะอยู่มาเนี่ยอยู่ปฏิบัติธรรมอ่ะ
ครับ
หรือจะเอาโลกมาด้วยมันไม่ได้นะ
โอ้ เรารีบ
ถ้าไม่มีปัญหาทางโลกเวลาสวดเราอะไรเราก็แผ่ไปไง
ครับ
แผ่ในเรื่องเรา คลื่นทั้งหลายที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอ่ะ เราต้องการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนภพชาติไง เขาบอกว่ารวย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 เนี่ยมันเป็นยังไงอารมณ์ของความรวยนะประมาณนี้นะ เข้าใจไหม
ครับ อืม
อารมณ์ของมีสตังค์เยอะๆมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ อยากจะ อยากจะสัมผัสบ้างหลวงพ่ออยากจะสัมผัสมั่งอะไรประมาณนี้ คุยอะไรก็ได้
อ่า ครับ
คุยกับท่านนะ คุยในเรื่องในราวแล้วกัน
อืม อ่า เขาบอกว่าหนูสวดมนต์ไปแล้วอยู่ๆก็มีอาการตัวแข็งหยุดสวดไม่ได้เป็นเวลาหลายชั่วโมงจะเป็นอันตรายไหมคะ
ไม่เป็นหรอกอะ โหตัวแข็งได้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืมครับ
ตัวแข็งมีสาเหตุนะตุ
มีสาเหตุนะ
แข็งเกิดจากสมาธิ
ครับ
แข็งเกิดจากกรรม
โอ้
คนที่เข้าสมาธิลึกๆนี่ตัวแข็งนะตุ
ตัวแข็งนะฮะ
ใช่ จับดูนี่แข็งนะตุ
อ๋อ นึกว่าตัวอ่อน
ไม่ใช่
เพราะคอตกไปอ่อนไปเลย
อันนั้นหลับมา
อืม อ่าถ้าหากว่าลูกป่วยเป็นออทิสติกเนี่ย เราสวดมนต์แล้วก็ จะช่วยแผ่ให้กรรมของลูกเงี้ยได้ไหมฮะ
จะได้อยู่นะ จะต้องให้ลูกอยู่กับพระนะ
ครับ
เนี่ยเราเราแผ่ไปเนี่ย ถ้าลูกอยู่กับ คลื่นอย่างอื่นเนี่ย มันไม่เข้านะลูก
ครับ
ถ้าเขาอยู่กับพระอยู่เนี่ยมันเข้านะ
อืม
อย่างเขาสวดกับเราเนี่ยเขาอยู่ได้ยินเสียงเราเนี่ยเข้านะลูก
ขอแค่ให้ได้ฟังเสียงได้ยิน
ใช่
ครับ
ถึงเขาจำอะไรไม่ได้ก็จริงอะมันเข้าอยู่ เพราะเขาอยู่ใกล้ๆเรา เขาไม่ได้เล่นเกมหรืออะไรพวกนี้
ครับ
เพราะจิตเขาไม่ได้จดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ เวลาสวดมันก็เข้าอะ
คือให้อยู่ในคลื่นนี้ไว้ได้ยินเสียงสวดเห็นรูปพระ
ถูก ถูก
อืมครับ
สมมติคนป่วยอ่ะ แล้วก็เอาผ้าหลวงปู่หรือรูปท่านไปไว้ใกล้ๆกับคนป่วย
เตียงคนป่วยอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วก็สวดมันก็เข้าไปที่รูปก็เข้าที่คนป่วย
ครับ อ๋อ เพราะมีคนถามว่าอย่างเตียงคนป่วยไงหลวงตา เพราะว่าเราอยากให้เขาเห็นรูปหลวงปู่เราเลยต้องเอารูปหลวงปู่ไปติดไว้ที่ปลายเตียงแต่มันเป็นขาที่เขาหัน
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
หันไปหาหลวงปู่
มันหัวกับปลายมันเดียวกันนั่นนะ เดี๋ยวเราทุออกบางทีคนเขาออกทาง ทางเท้า
ครับ
บางทีก็ออกทางหัว
อ๋อ
เพราะนั้นไม่เหมือนกัน ทุกส่วนนั้นร่างกายมันไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีอะไร
สูงต่ำ
ดีหรือไม่ดี
ครับ
มันเท่ากัน
อืม
เพราะนั้นอย่าไปสนใจ สนใจคนบอกเฮ้ยเอาไว้ต่ำ
ครับ เพราะเท้ามันต่ำแต่เท้าเนี่ยก็พาเราเดินไปไหนมาไหน
พระธาตุ
เราจะไปว่าเท้าเขาได้ยังไง
พระบรมธาตุอยู่ในเต็มแผ่นดินเนี่ย
ใช่ไหมอ๋อ
พระพุทธเจ้าตั้งสี่องค์ แล้วเหยียบทุกวันเนี่ย
ครับ ดีก็อยู่สะสมไม่ดีก็อยู่
ใช่ ถูก
ฮะ
สี่องค์ลองคิดดูพระอรหันต์อีกเท่าไหร่นะ ไม่เต็มแผ่นดินได้ยังไงเนาะ
อ๋อ ครับ เอ่อ มีหิ้งพระนะครับหลวงตาที่บ้าน เราต้องถวายน้ำหิ้งพระทุกวันไหม
เราถวายเราดิฮะ ถวายพระท่านให้ไง
พระพุทธรูปท่านดื่มน้ำนะนะ
ไม่อะมดนะดื่ม พวกมดพวกตุ๊กแก่อะไรมันกินน้ำอยู่นะฮะ
อ๋อ
ให้อาหารมัน
แล้วกุศโลบายที่เราถวายน้ำ พระพุทธรูป
พุทธบูชามหาเตชวันโต
ครับ
นึกถึงพระพุทธเจ้าไง
อืม
มันต้องมีสิ่งประกอบคนโบราณ แต่คนสมัยนี้ไม่ต้องเห็นผ้าเขาก็กราบแล้ว
ฮะ ครับ
พุทธังชีวิตตังเราไง
อ๋อ
คนที่ฝึกกรรมฐานในศาลหลวงปู่เนี่ยเขาเห็นเขาก็ถวายชีวิตแล้ว
จิตมันน้อมไปเลย
ใช่
ครับ
ฝากชีวิตไว้กับท่านแล้ว คนโบราณเขาต้องการให้เรานึกถึงพุทธพุทธ
ครับ
ก็เลยต้องเอา
ถวายข้าวพระพุทธอะไรเงี้ย
ถวายข้าวพระพุทธอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ฉันหรอก พวกมดนะกิน
ครับอืม
อาหารให้มดให้หนู
ก็เป็นทานต่อไปอีกทีหนึ่ง
มันก็ได้บุญนะพูดถึง
ครับ อย่างนั้นแล้วก็ระลึกถึง
อืมจะจะไม่รำคาญมันนะฮะ
และน้ำแดงกับกุมารเนี่ยเรานะ
น้ำแดงกับกุมารมันมีจริงนะกุมารเนี่ย
มีจริงอ่ะ
มีอยู่
โอ้
หลวงตาเคยมีอยู่ แต่ก็ปล่อยไปแล้ว
หลวงตาเคยเลี้ยงกุมารนะ
ไม่เคยเลี้ยงเก็บได้
เก็บได้
อืม
เก็บจากไหนอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เก็บไปเลยเอาไว้ มันเวลานอนมันวิ่งไปวิ่งมาก็เลยเออมันจะอยู่เลยไปลอยน้ำ
<laughs>
มันมีรูปที่ไหนน้ำมันก็อยู่ที่นั่นไง มันก็มันก็ลอยน้ำไป
อ๋อ อ้าวแล้วเขาว่ายน้ำไม่เป็นนั่นทำไงฮะ
โอ้โหเรื่องของมันไม่เกี่ยว เพราะเราไม่ได้เลี้ยงมันเราเก็บได้ไง
อ๋อ
เก็บได้เรามาดูว่ามันมีหรือเปล่าอะไรเนี่ย
แต่ก็มีจริงๆ
มีอยู่
แต่แค่วิ่งซนไปหน่อย
มันเป็นเด็กอะตุ๊
ครับ
พอมันไปวิ่งที่อื่นมันวิ่งที่เรานอนไม่หลับไง
อ๋อ
มันก็คงอยากได้น้ำดุงน้ำแดงนะแต่เราไม่มีเวลาที่ไปซื้อมันไง
ครับ
น้ำพังเงินสตางค์กินข้าวอย่างนี้ก็มันก็จะมีจะไปซื้อน้ำแดงให้มันกินไงนะ มันไม่ได้อะ
โอ้โห
หากินเองกันแล้วกันนะประมาณ
กุมารคือวิญญาณเด็ก เนี่ยมันเกิดจาก
มันวิญญาณที่อธิษฐานกับวิญญาณเด็กจริงๆวิญญาณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียนพวกนี้
ครับ
อธิษฐาน อธิษฐานมีวิญญาณอธิษฐานเสกกับวิญญาณจริงมันมีสอง มันมีสองคลื่น
อ๋อ
แต่ไอ ไอที่วิญญาณที่ท่านอธิษฐานนะมันมีอายุ แต่วิญญาณจริงๆมันไม่มีอายุมันเป็นว่าตายเกิดเหมือนกับเราอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก บางองค์เนี่ย ท่านเลี้ยงกุมารโอ้โหเต็มกุฏิเลย
ครับ
เข้าใจไหม มันเป็นการกุมาร อธิษฐาน
อ๋อ
อธิษฐานเอา
เขาไม่ไปเกิดนะหลวงตาทำไมเขาถึงอยากเป็นกุมารเนี่ยเขาไม่
มันมันตกภูมิ
ครับ
มันตกมันตายก่อนกำหนดนะมันตกภูมิ
อ๋อ
มันก็อยากเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราอะแต่ถ้าหลวงปู่ท่านบวชเนรนะ
คือเห็นกุมาร
ใช่
หลวงปู่บวชให้
ลงมาจริงๆเนี่ยเอาไปเนี่ยท่านบวชเนรให้หมดอะ
อ้าว คือเขาไปเกิดหรือว่าเขาเป็นวิญญาณที่เป็นเณร
เป็นเนรนะถึงเวลามันก็ไปเกิดนะ
ครับ
ให้มันเป็นเนรก่อนไง
โอ้ อ่า เขาบอกว่าสวดมนต์นะครับหลวงตาแล้วอยู่ๆก็เห็นกลุ่มควันขาวๆเหมือนมันลอยอยู่หรือมันมันมันมาได้ยังไงฮะ
ไม่มีนะกลุ่มควัน
ครับ
มันมีสมัยโน่นอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สัพเพดูแล้ว
ครับ
ถ้ามีควันควันอะ มันจะมีเรื่อง
โอ
มันเกี่ยวกับพวกโรคระบาดพวกอะไรพวกนี้
้ ครับ
แต่ควันที่เขาเห็นเรา ไม่รู้อะไรไง
คือเทวดาเนี่ยหลวงตาถ้าเขามาให้เห็นมันจะเป็นกลุ่มควันอย่างนี้ไหมฮะหรือมันจะเป็นแบบไหนฮะ
ไม่ เป็นแสงสว่าง
อืม
เป็นดวง
ครับ
จริงๆจิตเป็นดวงนะ
ดวงจิต
ใช่
โอ้
ยกเว้นเขาจะทำเป็นรูปให้ดูว่าเขาอยู่ชั้นไหน ก็จิตเนี่ยมันก็เป็นดวงนะทุก
ครับ
เป็นดวงกลมๆ
อืม